คาถาบูชาหลวงปู่พระมหาศิลา มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังปะมุจจสุ ขอบารมีหลวงปู่พระมหาศิลาครับ
ปีที่แล้วพี่จำได้ตอนนั้นน่ะพระธาตุอะพระมหาเจดีย์อะตอนนั้นยังเสร็จยังไม่สมบูรณ์เลย
รู้สึกว่าจะมีไปครึ่งหนึ่งยังไม่ถึงยอดฉัตรด้านบนนะครับพี่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับตอนนั้น
คือผมเนี่ยไม่ได้มานานมากแล้ว
ใช่แล้วทางวัดก็มีแค่นั้นจริงๆนะ
ดังนั้นวันนี้แผนนะครับหนึ่งในตัวแทนของศิษย์หลวงปู่พาพี่และคุณผู้ชมเนี่ยไปดูความพัฒนานะครับของวัดพระธาตุหมื่นหินว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
แล้วเราจะไปกราบไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดพระธาตุหมื่นหินครับ
ทุกคนที่มานี่จะต้องไปณจุดนี้จุดนี้จุดนี้
เดี๋ยวเราไปวัดพระธาตุหมื่นหินกันผมไม่ได้มานานมากเพราะว่าเอาตรงๆก็คือพี่ไปช่วยที่ธรรมอุทยานด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ2วัด
ครับ
ทั้ง2วัดมีหลวงปู่อยู่เหมือนกัน
ใช่หลวงปู่ก็อุปถัมภ์ทั้งสองที่
ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็ช่วยทั้งสองที่ทางวัดพระธาตุหมื่นหินเนี่ยก็เป็นวัดที่งดงามแล้ว
ก็อย่างที่เห็นนะพี่รอบที่แล้วเนี่ยฉัตรด้านบนเนี่ยยังไม่มีเลย
เราเข้ามาจากประตูวัดเนี่ยนี่คือ
เนี่ย เด่นเป็นสง่าเลย
ผมเห็นแต่ในคลิปวิดีโอของรายการอื่นที่มาถ่ายทำกันผมยังไม่เห็นของจริงแบบนี้เลยนะครับนานมากแล้วงดงามมากพระธาตุมหาเจดีย์นะครับเป็นสีขาวนะครับงดงามมากแล้วก็ปลายด้านบนเป็นทองเป็นทอง
ครับ เป็นทองใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเป็นบุญตาแท้ๆครับ
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเราไปจุดธูปสักการะหลวงปู่บอกกล่าวกันก่อนครับพี่
แผน
ครับ
โอ้โห
เป็นไงพี่ดู
พระมหาเจดีย์คืองดงามมาก
ความ ยิ่งใหญ่ เป็นไงดูความยิ่งใหญ่ของ เจดีย์วัดพระธาตุหมื่นหินพี่ พี่ยุงครับจุดแรกเนี่ยเวลาเข้ามาที่วัดเนี่ยจุดแรกเลยนะครับมาบอกกล่าวสักการะของหลวงปู่ก่อน นะครับก็จะมีด้านหน้าเนี่ยก็ด้านหน้าของเราก็จะเป็นองค์หลวงปู่ยืนจับไม้เท้าอยู่
รูปเหมือนของหลวงปู่พระมหาศิลา
รูปเหมือนหลวงปู่ใช่ใช่ครับ
นะครับเป็นองค์สีทองเลยเอาละนะครับเข้ามาขออนุญาตเลยกราบหลวงปู่ก่อนเลย
บอกกล่าวของหลวงปู่ก่อนนะครับ
บอกกล่าวหลวงปู่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเนาะโอเค
คาถาบูชาหลวงปู่พระมหาศิลา มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังปะมุจจสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังปะมุจจสุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ราหุสุริยันจันทังปะมุจจสุ ขอบารมีหลวงปู่พระมหาศิลาครับ
หลวงปู่ครับวันนี้ผมและน้องแผนนะครับมาขออนุญาตถ่ายทำนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอให้เทพยดานะครับดลบันดาลให้คนที่เป็นคนกตัญญูและรู้จักทำมาหากินเหมือนเฉกเช่นน้องแผนขอให้เขานะครับมีกำลังลืมตาอ้าปากพลิกชีวิตและขอให้เขานะครับได้มีโอกาสมาช่วยบำรุงนะครับต่ออายุพุทธศาสนาเหมือนที่น้องแผนกำลังทำครับขอให้เขาเปิดดวงหนุนดวงหลังจากนี้ในปีนี้ครับสาธุและสุดท้ายนี้นะครับการที่ผมได้มีโอกาสมาสร้างบุญสร้างกุศลได้มาถวายงานหลวงปู่พระมหาศิลาที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยผู้สนับสนุนใจดีนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ผมและทีมงานได้มาพักนั่นก็คือโรงแรมนับทองโฮเทลที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับยังไงนะครับผมต้องขออนุโมทนาบุญขอขอบคุณมากๆครับเพราะว่าในแต่ละครั้งที่เราเดินทางจากกรุงเทพนะครับมาที่กาฬสินธุ์เนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายมากมายในทุกๆครั้งครับการที่มีโรงแรมใจดีนะครับที่สนับสนุนเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้พักผ่อนนอนหลับนะครับแล้วก็มีแรงตื่นมาถ่ายทำถวายงานหลวงปู่ถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกผมมากครับขอขอบคุณโรงแรมนับทองโฮเทลที่ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ถ้าใครนะครับเดินทางมากราบหลวงปู่ศิลาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ถ้านึกถึงที่พักก็ให้นึกถึงโรงแรมนับทองโฮเทลที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับยังไงผมขออนุโมทนาบุญไว้ณที่นี้ด้วยครับสาธุครับ